ชาวราศีธนูคุณฟังทางนี้ ชีวิตติดดวงรายสัปดาห์พยากรณ์ดวงชะตาราศีระหว่างวันที่ 17 ถึง 23 มีนาคม พุทธศักราช 2567 เข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิต เรามาเช็คดวงชะตาราศีกันนะครับว่าชีวิตเราต่อจากนี้จะไปในทิศทางใดนะครับ ผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาคมถึง 13 มกราคมนะครับเป็นชาวราศีธนู การงานหาถังไว้รองเหงื่อได้เลยครับ ช่วงนี้งานเยอะงานหนักแต่ความอาจจะยังไม่หนักเท่าปริมาณงาน ก็ต้องค่อยๆ อดทนไปนะครับ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานกันต่อ การเงินดวงการเงินยังถือว่าดี เพราะจะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ แต่ต้องระวังเรื่องของการใช้จ่ายด้วยนะครับ ให้มีสติปัญญาหรือทำบัญชีครัวเรือนจะดี ความรักคนมีคู่มีความรักที่หวานเหมือนน้ำตาลในอดีต ตอนนี้กลับกลายมาเป็นน้ำตาลเจือจาง ความหวานหายไปหมดแล้ว คนโสด ดวงความรักยังเงียบๆยังไม่มีผู้ใดเข้ามามอบรักแท้ให้คุณในช่วงนี้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ได้โปรดกดหัวใจกดให้ของขวัญคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์กดเซฟเป็นรายการโปรดกดแชร์เพื่อนที่เรารัก เพื่อที่จะได้ทราบคำทำนายรายสัปดาห์ของชาวราศีธนูกันนะครับ ฝากไว้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้น ผมอาจารย์ธนภัทรเทวทำนาย